เห็ดปวกด้วยจ้ะ เบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกเห็ดนี่จ้ะ
ดอกบักใหญ่ครับ
อือหือเบิ่ง อันนี้ยังจุ่มๆอยู่เลยพี่ฟิล์มเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง
อืม
พากันมาเบิ่งส่องเบิ่งพ่อพี่น้องเบิ่ง
อืม
เห็ดปวกอือหือออกอีกแล้ว
ป๊า ด
อือหือ
ป๊าดสุดเลย
เบิ่ง
นะ
ดอกใหญ่มาก ป๊าดพ่อพี่น้องเบิ่ง เห็ดปวก
ป๊าดงามครับ
อันนี้งามขนาดเลยนี่ นะ ขาวอวบอวบ สวยมากแล้วนี่ดิ ขาวจากภาคอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเห็ดปวก
ป๊าด
ดอกอัน งามๆเลยด้วยนี่นะ พ่อแม่พี่น้องเบิ้งยาวไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
แล้วก็ช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาเข้าขึ้นเขาเข้าป่ามาเลาะหาเห็ดอีกคือเก่าจ้าเพราะว่าอันเบิ่งป่าเฮาชุ่มฉ่ำมากฝนตกก็เลยพากันมาส่องเบิ่งนะจ้ามาฮอดก็มาเลยยายฟ้อนจักบาทเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกยังออกอยู่ป๊าดเบิ่งอันนี้คือเห็ดปวกด้วยจ้า เบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกเห็ดนี่จ้า
ดอกบักใหญ่ครับ
อือหือเบิ่ง อันนี้ยังจุ่มๆอยู่เลยพี่ฟิล์มเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง
อืม
พากันมาเบิ่งส่องเบิ่ง บ่คาดฝันเด้นี่
อย่างยางมาขาวจนพูนอยู่เนาะ
<laughs> โอ้เห็ดปวกยังออกอยู่นี่จ้ะ
แม่น
นี่ดอกจุ่มๆน้อยๆเพื่อนเบิ่งเรียงอยู่ แน่มาแต่ไกลยังอยู่อ่ะ มามาดูเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ยังอยู่ยังหมานอยู่เลยเด้อคลิปปัจจุบันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ป๊าดขา
นี่ แม่น บ่พากันมามื้อนี้แล้วแม่นบ่ได้กินเนาะพี่ฟิล์มเนาะเกือบเน่าแล้ว
แม่น
เดี๋ยวตัดแต่งขาก่อน ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่
ดอกเดียวแกงอิ่มรุ่นนี้ หาก็เข้ามาได้นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ย โอ้อยู่ในดงปวก
อยู่ในดงปลวก
<laughs> เอาเด้อเอาเด้ออยู่ในดงปวกเด้อ เบิ่งขาบ่ได้น้อยๆเอาน้องอยู่
แม่น
เฝ้าเอาก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปวกกัด นี่ แป๊บนึงแป๊บนึง ดอกน้อยๆเป็น ดอกจูม อือหือ อือหือ
ขอออก
<laughs> อยู่ในดงปวก เห็ดปวกก็อยู่น้ำปวกตัวเนาะ
แม่น
ดึงขึ้นเลย เอาที่เอาได้พ่อพี่น้อง เป็นระบบพี่ฟิล์ม สะสมมึงดู นี่จ้ะ พอได้แจ่วเลยนี่ 3-4 ดอก พอได้แจ่วเลย ไปบัดนี้ หากันย่างเลาะอีกจ้ะมื้อนี้ก็คือบรรยากาศก็คือดีมากเพราะพี่น้องคือมีรุ่นอ่ะเพราะว่ามันบ่แห้งนะจ๊ะ
แม่น
น่าสิมีฝนตก ติดต่อกันหลายมื้ออยู่ไป เห็ดดอกเบ้อเลยมาเร็ว ปวกตาบบ่รู้อีหยังก็บ่รู้นะ
ป๊าด
พี่ฟิล์มดอกเดียว
ดอกมันใหญ่คักแท้เนาะ
โอ้โห มันหลายดอก
หืม
ป้าดพ่อพี่น้องเบิ่ง เห็ดปวก
ป๊า
ออกอีกแล้ว
ด
เห็ดปวก แต่ดอกนี่เพิ่นอยู่เป็นช่อเลยได้นี่เห็นใกล้ๆนี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง พออีกแล้วจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้อง เอาเลย
ป๊าดสุดเลย
เบิ่ง
นะ
ดอกใหญ่มาก ป้าดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งขานี่จ้ะ
ยังแข็งอยู่เนาะ
ดอกยังแข็งอยู่เลยแม่ โอ้
สุดขา ป๊าด
เพิ่นเป็นเชื้อ เงินนี่ เห็ดอื่นยังบ่เห็นเลยจ้ะ พ่อพี่น้องเห็นแต่เห็ดปวก เต็มตะกร้าเลยอ่ะ
ป๊าด ดอกใหญ่คัก
แม่น ไป นี่พ่อพี่น้องเห็ดปวกออกอีหลีได้นี่พี่ฟิล์มนี่ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าออกทีละดอกสองดอกนี่นะจ๊ะ
แม่น
นี่ ป้าดดอกอิสออนการเป็นเห็ดปวกตาบแต่
ดอกใหญ่คักเนาะ
แม่น
นะ
ยังนี่อยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยงามเฉยๆ อ้าว หัวรุดอันนี้ เห็ดอื่นบ่มีเลยพ่อพี่น้องเห็ดดินเห็ดหยังมีแต่เห็ดปวกล้วนๆเลยมื้อนี้ นี่จ้ะ เจอเพิ่มอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องดี เห็ดปวก
งามคัก
อันนี้งามขนาดเลยนี่ เบิ่งดอกเพิ่น น้อยๆแต่บ่สมน้อยได้ดอกอวบอวบเนาะ
อยู่เลย
เอาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดปวกล้วนๆมื้อนี้
โอ้ยขา
นะ ขาอวบอวบ สวยมากงูนี่เนี่ยเจอละเทื่อละ3-4ดอก เต็มมือเลย เจอหลายๆเนี่ย <laughs> บ่ดอกเห็ดชนิดนี้เพิ่นออกสำนี่ละจ้ะบ่ได้ออกหลายมาก
อือฮึ
เพิ่นสิออกเป็นหย่อมเป็นหย่อมเทื่อละ4-5ดอก แต่ถ้าเจอหมู่ใดหลายๆนี่ถือว่าโชคดีให้เดินอยู่ไปเบิ่งฝั่งพุ่นก่อนเพิ่นสิออกแต่ฟากเดียวนี่บ่วะ จ้ะ มุดก่อนเด้อ มีบ่น้อ มีอีกพี่ฟิล์มมาเร็ว
อ๋อ
แต่ว่าอันบานแล้วทางนี้ โอ้ยเบิ่งดีๆเด้อ มีอีกแท้ๆเลย ดอกบานแล้วจ้ะทางนี้ ยังเอาได้อยู่ นี่ ไปพออีกแล้วนี่เด้ ขาวจากภาคอยู่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเห็ดปวก
ป๊าด
ดอกอัน งามๆเลยได้นี่นะ พ่อแม่พี่น้องเบิ้งยาวไปเลย โอ้ย เห็ดปวกอีกแล้วเซลฟี่เด้อเซลฟี่เด้องานนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอาเลยเด้อเอาเลยบ่
เลย
ถามกันก่อน ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวดอกทางนี้ ดอกแข็งๆเลยได้นี่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้แม่นดอกอ่อนๆเลยได้นี่นี่จ้ะ เห็นแต่ไกลๆเลยเนาะ หมานคักมือนี่ ยังกินละแต่ดอกยังแข็งเป๊กอยู่เลย ย่างหาเรื่อยๆจ้ะพ่อพี่น้อง มันเจอเรื่อยๆเลยหรือแล้วสิหาดอกตื่นกันไปเนาะ ดอกนี้
ดอกจูบ
ดอกจูมๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยบ่แนมบ่เห็นได้นี่บ่สังเกตบ่เห็นได้นี่ ขาใหญ่ขนาด
โอ้ยดอกบักใหญ่ ป๊าด นี่นะ
บ่ธรรมดา เป็นตะหวาน เป็นตะแกงหวาน เจอเรื่อยๆเลยเนาะพี่พิม
ครับ
นี่แหละย่างบ่เมื่อยมื้อนี้เพราะย่างก็เจอย่างก็เจอแต่ถ้าย่างแล้วบ่ค่อยเจอนี่ย่างเมื่อย <laughs> แต่บ่เจอเห็ดอื่นเลยแม้แต่เห็ดแดงยังบ่เจอเห็ดน้ำหมากน้อยเนาะ
แม่น
มีแต่เห็ดปวกล้วนๆเลยจ้ะพ่อพี่น้อง
พอเห็ดปวกอย่างเดียวครับ
พี่น้อง น้องอิ๋วเห็นแต่ขาวๆ บ่รู้ว่าแม่นแน่ เห็นแต่ไกลเลยเดี๋ยวพี่ฟิล์มแม่นอีหลี จักดอก ดอกเดียว โอ้ย
อย่างกูเรา
แม่นดอกเดียวก็สวยเด้อ ดอกสวยๆเลย บ่มีเพื่อนบ่มีเพื่อน
อืม
ตื่มกันไป ฮะ มื้อนี้บรรยากาศป่าเฮาบ่ค่อยฮ้อนจ้ะพี่น้องเลาะได้เบิดมื้อ
แดดบ่มีแดดบดครับมี
แล้วก็บ่ สอดส่องสายตาเบิ่งเด้อ เพิ่นหาง่ายอยู่ดอกจ้ะเห็ดปวกชนิดนี้เพิ่นดอกสีขาวจั๊วะเลย
แม่น
ยกเว้นแต่ว่าเพิ่นสิเป็นดอกจุ่มๆเนาะ ไปย่างไป พี่ฟิล์มย่างไก่เห็ดแล้ว
เป็นได้จังใดเนาะ
เห็ดตะไคร้
ตะไคร้ด้วยนี่
อ้าวเห็ดตะไคร้ก็มี ก็สิมักลักลี่ออกอยู่ดอกเห็ดตะไคร้นี่ อ้าวตื่มกันไปจ้ะ
ตื่น
เห็นแต่ไกลเลยอันนี้
โอ้ยดอกงาม
ของแท้ปะ
แท้
ของแท้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แท้ สวยมาก
ดอกเพิ่นหนักจากบานมื้อแล้วเนาะ
นี่
เลย
ขา
เคาะแมงออกเลยจ้ะ <laughs> บ่จับตรงนี้แล้วก็เคาะเลย เดี๋ยวดอกมันสิหัก <laughs> อ่ะใส่ตะกร้า
นะ
โอ้ยพี่น้องจ้า
มีแต่เห็ดปวก
เห็ดปวกล้วนๆเลย สิล้นตะกร้าแล้ว ไปพาไปพี่น้องย่างเลาะอีก เพื่อสิมาออกน้ำปวกนี่เนาะ เห็นโพนปวกอะไรย่างส่งมาเบิ่งโลดมีแน่นอน
กูโดอยู่อ๋อดึงได้เลย
นั่น ตั้งกูโดอยู่ดอกเดียว
นี่
งามๆเนาะ
สวยเลยขายาวๆยังพอขาวคุณ
บ่แม่นขาวๆก็สิแม่นเห็ดนั่นแหล้วเนาะ
แม่นนี่ดี
มีอยู่สองอย่างคือเห็ดเบื่อกับเห็ดกิน <laughs> แค่นั้นแหละแต่เห็ดแน่นอน แม่นแน่น่ะเห็ดปวกโอ้พี่เฟรมมันมีดอกน้อยพอบ่
มีดอกเล็กด้วย
พ่อพี่น้อง จุ่มๆเลยนี่
จุ่ม
เลยจ้ะ งัดไว้งัดไว้แล้วก็
อุ้ย
ทีเดียวเลยก็ได้พี่ฟิล์ม
งัดไปเนาะ
อาจบ่ถือขาเพิ่นได้นะ <laughs> ฝึกหัดเก็บพ่อแม่พี่น้อง ฝึกหัดเก็บเห็ดเด้อ ขายาวๆคือเห็ดปวกทางบ้านเฮาเลย
แม่น
เอ้า
เป็นตื่น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีคนเจอของดี
ดอกบักใหญ่
<laughs> ดอกเดียวนั่นบ่
แม่น
ปานเห็ดอยู่ประเทศฝรั่งแท้เดี๋ยวนี้
เหี้ย ปาด ใหญ่คัก
มาพี่น้อง ดอกนี้
หัวขาเพิ่นสิลึกบ่เนาะ
เอาให้ได้เลิกๆเด้อ
เอาเด้อ
โอ้ อันเสียบใกล้ๆเนี่ยจ้า <laughs> เสียบไกลเกิน ได้แน่ ไม่ได้พกเสียมมาเนาะ
ติดหากไม้บัดนี้
เอาได้ มือบังจ้ะมือบัง
ติด โอ้ ตาเพิ่น
เอาใส่ฝ่ามือเบิ่งดู นะพี่น้อง
ใหญ่มาก
ดอกเดียว
ตั้งอยู่ดอกเดียวเนาะ
นี่นะ เจอเป็นหมู่ๆก็บ่ได้เนาะพี่ฟิล์มเจอเทื่อละดอกว่ะ
แม่น
คนอีหยังเป็น introvert บ่
<laughs> คนอีหยังพอทีละดอก
เฮ็ดเป็น introvert แน่ๆเลย เพิ่นโสดไงเพิ่นอยากอยู่คนเดียว
น่ะ
น้องอิ๋วเจอทีละหลายๆดอกเพราะว่าฉันชอบสังสรรค์
<laughs>
<laughs> ไป
บ่พอคือใจน้องอยู่แน่
ของแบบนี้ดวงไผดวงมันเนาะพ่อพี่น้องจ้า ขนาดมานำกันได้นี่พ่อพี่น้องพี่ฟิล์มหันบ่ค่อยได้เจอเฮ็ดปานใดเด้นี่มีแต่น้องอิ๋วเจอพระเพิ่นเจอเพิ่นสิเจอเทื่อละดอกสองดอกนานๆจะเจอทีขนาดมานำกันได้นี่ <laughs> ยังว่าแหละเพิ่นฮ้องว่าดวงไผดวงมัน
เดิน
ไป
งานไทยงานมัน
กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้องนี่ ผลงานทั้งหมดของเฮามื้อนี้ ได้เต็มตะกร้าเลยพ่อพี่น้องจ้าบัดมาฮอดเฮือนเอามาตัดแต่งขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ย ได้เยอะมาก ตอนเก็บบ่คิดว่าสิได้เยอะปานนี้ ดอกก็งามๆนี่จ้ะ เห็ดปวกล้วนๆมื้อนี้เห็ดอื่นยังบ่ทันได้มี แต่คาดว่ากำลังสิออกจ้ะพ่อพี่น้อง มีแต่ดอกพอดีแกงพอดีแกง นี่จ้ะ ล้างแล้วก็เอามาแกงแซ่บๆพ่อพี่น้อง เห็ดปวกล้วนๆยากเด้อสิได้กินเห็ดปวกยามนี้เด้อจ้ะ โชคดีสุดๆเอ้าเดี๋ยวน้องอิ๋วล้างก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยพาพ่อแม่พี่น้องแกงแซ่บๆนะจ้า จริงๆดอกเดียวพอแกงเลยนี่ สองดอกนี่จ้ะ <laughs> ดอกใหญ่คัก นะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอามาหั่น มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เตรียมแกงจ้า นี่ เป็นตาหวานนะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดอก ผ่าเลย ดอกแน่นๆ นี่จ้ะ ดอกเดียวเต็มหม้อ เห็ดปวกยักษ์ ป๊าด จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาแกงแซ่บๆ ได้เต็มหม้อเลย ยุบเหลือส่ำนี้แล้วจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำเห็ดล้วนๆ เลย แกงน้ำพอเอาเจาะก็พอ ใส่พริกลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า แกงแบบเดิมๆ เลย สูตรง่ายๆ เลย เบิ่งตอนเห็ดนี่นะพี่พิม เป็นตาแซ่บเนาะ
ตาแซ่บ
ฉ่ำๆ ใผได้กินเห็ดปวกหน้านี้เนาะ มีแต่น้องอิ๋วนี่แหละ ต่อไปก็ใส่เป็นบักขามเปียกด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่แทนผักส้ม ผักติ้ว ผักอีหยัง ใส่บักขามเปียกแทน เพิ่มความอร่อยด้วยผงนัวจ้า ขั้นตอนสุดท้ายจ้า น้องอิ๋วใส่เป็นผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย หอมๆ พี่น้อง แกงน้ำพอเอาเจาะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้อง แกงเห็ดปวกนี่
อุ้ย หอมๆเลย
น้ำหมอยังอีกอ่ะพี่ฟิล์มชิม น้ำหมอยังอีกเยอะเลยพ่อพี่น้อง นี่จ้ะ ให้พี่ฟิล์มชิม
อืม
ผู้โชคดี ได้กินเห็ดปวกยามแลง
มักกิน
เอ้าอีกจักหน่อยอาทิตย์สองอาทิตย์กะ กรมอุตุบอกเดี๋ยวก็เป็นฤดูฝนแล้วจ้ะบัดนี้ก็สิได้เก็บเห็ดรัวๆเป็นไดแซ่บแน่
แม่น
หวาน
แซ่บหวานนุ่ม กรุบๆเลยน้องอิ๋ว
เบิ่งดอกเห็ดนะแม่ ฉ่ำมาก
เป่าก่อนในฮ้อน
แม่นหากระตักจากหม้อ
อืม
กรุบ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 เลย จ้ะเอาพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้า พาพ่อพี่น้องไปย่างเลาะป่าหาเห็ดเนาะแต่ก็ได้เห็ดปวกมาเห็ดอื่นบ่มีเลย
บ่มีเลย
มาแต่เห็ดปวกอย่างเดียวเลยนะจ๊ะเสียงน้องอิ๋วก็เป็นบ่ค่อยมีมื้อนี้อ่ะพี่ฟิล์มลาพ่อพี่น้องกันละกันจ้ะ
แม่น เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า